สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ M7040 มานำเสนอ1คันครับตัวนี้ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะราคาอยู่ที่ 455,000 บาทครับ 455,000 บาท ราคานี้ถูกมากๆเลยครับ ทะเบียนพร้อมนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่มีรถเลือกมากกว่า250 คันนะครับนะ ยางใหม่งงเลยครับด้านหลังเป็นผาน3นะครับเป็นผางบุกเบิกครับ ภาพโดยรวมก็กลางๆครับไม่สวยไม่ขี้เหร่นะครับ ราคาก็พอไปวัดไปวาได้ครับราคานี้ก็ 455,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300กิโลแรก มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ก็ไว้ครับ ถอยหลังครับ ถอยหลังไปเลย 455,000 บาทนะคันนี้ครับ เดินหน้ามาครับยางใหม่4เส้นเลยครับ ถอยหลังมา ตัวนี้ไม้เสียนะครับ ไม้มันเสียนะ เดินหน้ามาครับ พอที่นี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ